สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวสวนนงนุชค่ะ สวนนงนุชเป็นสวนที่ใหญ่ เป็นสวนที่ใหญ่มากมากเลย1 ใน 10สวนที่สวยงามระดับโลกเลยค่ะ ยังมีไดโนเสาร์เยอะมาก ตัวเล็กตัวใหญ่มีหลายสายพันธุ์เลยค่ะ เดินชมเพลิดเพลินเลยค่ะ นี่ค่ะไดโนเสาร์ แล้วก็เขาจะมีสวนกระบองเพชร คู่ไปกับไดโนเสาร์เลยค่ะ สวนกระบองเพชรเขาจะทำสูงเรียวขึ้นไป นี่ค่ะคือสวนกระบองเพชร เป็นตุ่มๆก็มีตุ่มเล็กตุ่มใหญ่ แบบเรียวก็มีค่ะ มีหลายชนิดมากเลยต้นกระบองเพชร เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกมันเยอะจริงๆค่ะ เนี่ยเป็นตุ่มก็มีเป็นเนี่ยค่ะ สลับกับไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์แล้วก็ต้นกระบองเพชรไดโนเสาร์หางยาวๆลายๆก็มีค่ะ นี่ค่ะสลับกับต้นกระบองเพชรแล้วก็มีชื่อไดโนเสาร์บอกด้วย มีหลากหลายเลยค่ะ หลากหลายสายพันธุ์เลย ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ มีโขดหิน มีก้อนหินเอามาวางประดับ มีผู้คนเดินเที่ยวไปทั้งวันค่ะ สวนใหญ่จริงๆ นี่ค่ะถ่ายมุมบน อันนี้ขึ้น สะพานข้างบนแล้วก็ถ่ายมุมบนลงมา เห็นวิวหมดเลยค่ะ วิวคนเดินแล้วก็สวนกระบองเพชรแล้วก็ ไดโนเสาร์ เห็นชัดมากเลย ตัวใหญ่เลย ใหญ่เบ้อเร่อเลย อันนี้ไอ ช่วงเป็นต้นกระบองเพชรแล้วก็ ช่วงข้างๆค่ะ ข้างๆสวนไดโนเสาร์เขาประดับ ด้วยกระถางแล้วก็ต้นกระบองเพชร นี่พันธุ์อีกพันหนึ่งค่ะ นี่ค่ะมองเห็นข้างล่าง ไดโนเสาร์เยอะจริงๆเลย ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัวใหญ่ นี่ค่ะชอบจะทำ กระบองเพชรก็มีหลายชนิดเนาะ มีหลายอย่างเลยค่ะ สลับกับไดโนเสาร์ สวนนงนุชพัทยาชลบุรีค่ะ นี่ค่ะ ที่มองเห็นคือรถ แล่นรอบสวนพาชมค่ะเพราะว่าถ้าเดินไม่ไหวมันเยอะมาก แล้วมันใหญ่มันกว้าง และอากาศค่อนข้างร้อน นี่ค่ะมีผู้คนเดินชมไปเรื่อย นี่ค่ะไดโนเสาร์ มีหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็มีเยอะมากเลยค่ะ เยอะนับไม่ถ้วนเลย นี่มีชั้นบนสำหรับให้คน เดิน อันนี้เป็นคล้ายๆเขาเอา ปั้นเป็นรูปดอกไม้อะค่ะ เป็นคล้ายๆเอาดินปั้นเป็นรูปดอกไม้โชว์ ข้างๆสวนไดโนเสาร์ ปั้นโชว์เป็นรูปคนแล้วก็มาปลูกต้นไม้ ใส่หัว <laughs> สวยดีค่ะ เลยค่ะข้างล่างก็เป็นสวนไดโนเสาร์สวนกระบองเพชร กว้างใหญ่ไพศาลมากเลย ไม่รู้เขาไดโนเสาร์มาจากไหนเยอะจริงๆเลยค่ะ ดูมองเห็นสุดลูกหูลูกตาเลยต้นไม้ก็ร่มรื่น มุมบนก็สวยค่ะถ่ายจากมุมบน จะมีรถเยอะเยอะและมีหลายคันค่ะที่วิ่งรอบสวน
สวนนงนุช พัทยา ชลบุรีค่ะ